สวัสดีค่ะ เจอกับมารีอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้อาลีก็สิพามากินกับข้าวนะคะ ยามตอนแลงเนาะค่ะ มื้อนี้เมนูอิหยังเนาะค่ะ มาอ้างพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เมนูเฮามื้อนี้ก็สินี่แหละค่ะ อาหารอีสานค่ะ แบบบ้านๆเนาะค่ะ เมนูแบบเพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะ กินแล้วแบบว่าคักโพดค่ะ มาเด้อค่ะ มากินแกงเห็ดนำกัน พี่น้องเห็นบ่คะเนี่ย ให้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไฟมันก็สิส่องจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ส่องเห็ดเนาะ อาลีบ่ได้ใส่ปลาแดกเลยค่ะเนี่ย เพราะว่าอาลีกินปลาแดกบ่ได้เนาะค่ะ ก็เลยแบบเฮ็ดแบบว่าใส่รสดีไปเนาะค่ะเนาะ แต่มันก็รสชาติโอเคอยู่ค่ะ เห็ดเพิ่นก็สิออกรสหวานๆเนาะค่ะเนาะ ออกหวานๆ เพราะว่าเป็นเห็ดนางรมหลวงว่ะน้องมิวแม่นบ่ เห็ดนางรมหลวงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อาลีก็ใส่หมากบวบพร้อมค่ะ หมากบวบ แล้วก็ผักขา แล้วก็ผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ คักโพดค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ กินของดองบ่ได้ค่ะ งดก่อนช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ส้มตำก็อยากอยู่ค่ะ แต่กินบ่ได้ ก็เลยเอาแบบเมนูง่ายๆเนาะค่ะ มาอ้างพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ บ่เว้าหลายแล้วค่ะ มากินนำกันเนาะ หยับๆ บ่คือบ่แล้วเนาะ มาค่ะ มากินนำกัน ก่อนจะกินก็คือเก่าเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้อาลีนี่เด้อ กดถูกใจแล้วก็ติดตามช่องอาลีคนภูพานเนาะพี่น้อง มาค่ะ บ่เว้าหลายแล้วบัดนี้ ยาวค่ะบัดนี้ หิวข้าวค่ะ กินยาพร้อมค่ะบัดนี้ ลูกมะเขือค่ะ นะคะ มีขิง มีนี่พร้อมค่ะ โอ้ สองถ้วยพอเลย เดี๋ยวค่ะ มีขิง มีมะเขือพร้อมกันเนี่ย เข้ากันอยู่ น้องนิว ลองปิดไฟของน้ำตรงนี้ ซื้อปิ้งไก่มาพร้อมค่ะ หอมแดง
เอาเมื่อกี้นึกว่าเอาตักมาด้วย
ไม่มีตัก
น้ำจิ้มอะไรกินเหรอ
หัวใจ แซ่บอยู่ค่ะ น้ำขิงแซ่บ มะเขือค่ะมะเขือเปราะ ใส่ปลาแดกมันก็จะแซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลีกิน ช่วงนี้งดค่ะงดปลาร้า เห็ดนางรมค่ะ เห็ดนางรมหลวง ค่ะ ลูกล้อค่ะบ่เผ็ด ไปตลาดไปซื้อเห็ดค่ะ คนซื้อตุนค่ะ ตุนของอะ กินอาหารไทยแล้วก็ บ่แล้วค่ะ ต้องกินอาหารลาวตามลงไปว่า ขึ้นฮอดแกงเห็ด หวานมาบวบพร้อมค่ะ มันใส่ปลาแดกมันก็ หวานเนาะค่ะ มันหวานหมกบวบหมกบวบหอมหมกบวบหวานค่ะบ่แม่นบวบหวาน กินให้หมดนะคะ ปากกาเพิ่นค่ะ รีใส่บางลายหนึ่ง ใส่ไปเลยค่ะปากกาน่ะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยสมุนไพรบ้านเฮาค่ะเนาะ หนังอีก เปิดพัดลมได้บ่น้องมิ้วฮ้อนนะ
เสียงไม่เข้านี่เหรอ
พัดลมน้อย ฮ้อน มาค่ะกินข้าว ช่วงดึกๆเนาะค่ะเนาะแกงเห็ด พอแล้ว ใส่หอมแดงไปพร้อมกันเนี่ย หวานค่ะ หวานมันบวก บวกหวาน ก็บ่กิน ปลาคาค่ะ คือฝนสิตกนะคะมื้อนี้ ฮ้อน ดูหรือยัง มิว
ยังไง
ที่บ้านนั่นน่ะ
ยัง
มิว มันจะมาฮ้อนนะคะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ พอดีไปเห็ดเผ็ดค่ะ กลัวน้องมิวกินบ่ได้อะ น้ำค่ะ เฮลูบอย กินแล้วมันก็จะเย็นสดชื่นนะคะเนาะ เวลาอากาศร้อนเรากิน ค่ะดีก็ลาพี่น้องนะคะบัดนี้ด้วยเมนูนี้นะคะ แกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าสิ ซื้อหยังมากินค่ะเพราะว่า สิกินปลาสิน้องมีเพิ่นก็บ่อยากสิกินหมูสิก็ เพิ่นก็บ่อยากเนาะค่ะลีก็แบบเอาแบบเป็นเห็ดดีกว่าแบบซดน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มันก็บ่ได้ใส่ปลาร้าพร้อมเนาะค่ะเนาะน้องมีเพิ่นบ่กินปลาร้าพร้อม เพิ่นบ่ค่อยมักอันนี้ก็เลยแบบเฮ็ดแบบบ่ใส่ปลาร้าใส่แค่ รสดีเนาะค่ะเนาะ มันก็สิ รสดีมันก็สิ ครบรสน่ะเนาะ ครบรส อลีกะลา ล่ะค่ะมานี่ สวัสดีค่ะเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเด้อค่ะกดถูกใจช่องอาลีคนภูพานไอดีเด้อค่ะแล้วก็กด ติดตามนะคะเนาะ แล้วกดกระดิ่งมันจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะอาลีกะลาสวัสดีค่ะ